สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกตุรกีนะครับ เมื่อซาราเยเบเลดิเยสปอร์แข่งกับคาราโยลารีนะครับผมซึ่งซาราเยเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ สามต่อสอง เซต ซึ่งเมื่อเลกแรกเนี่ยก็สามารถเอาชนะ สามต่อสอง เซตเช่นเดียวกันครับ โดยในแมตช์นี้นะครับเพียวกับบิ๋ม top score ทั้งคู่เลย แถมคะแนนเนี่ยยังเท่ากันเป๊ะๆ คุณนี่มันเลขนำโชคนี่นา โดยเพียวอัจฉราพรคงยศแล้วก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับทำคะแนนไปได้ถึง สิบเก้า คะแนน คะแนนเท่ากันครับ โดยเป็นคะแนนมาจากการตบ สิบแปด และบล็อก หนึ่ง นะครับ เท่ากันเป๊ะๆทั้งคู่เลยนะครับผม รองลงมานะครับก็เป็นป้าซินนะ สิบหก คะแนนตบ สิบสอง บล็อก สาม เอ็ด หนึ่ง นะครับ จะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้ซาราเย่ร้อนแรงไม่มีใครหยุดพวกเธอได้แล้ว อ่ะ ร้อนแรงสักแค่ไหน ไปดูช็อตตบแบบ โห ตบหนักขนาดนี้เลยเหรอ ไปดูกันเลยครับ
Bloktan sekiyor. Sırınçeviç. Merve altı numaradan hücuma destek. Dördüncü setteyiz. Merve Çatçon çok sert ve düzgün vuruyor. altı numaradan Sırınçeviç'ten plase geldi. Orada Gizem'in pasıyla tekrar avantaj şimdi Sarıyer Belediyespor takımına geçiyor.